ตอนนี้Idinsoi6พาทุกคนมาที่ ถ้ำฝาโถครับ เป็นถ้ำอีกแห่งหนึ่งใน เขางูครับอุทยานหินเขางูจังหวัดราชบุรีครับ ดูทางขึ้นครับ ถ้ำแห่งนี้ก็ทางขึ้นก็ค่อนข้างจะร่มรื่นครับไม่ค่อยจะแดดเท่าไหร่ครับ ดูครับ
ถ้ำฝาโถเขางู มรดกศิลปะ 1,200 ปีแห่งราชบุรี ถ้ำฝาโถตั้งอยู่ภายในอุทยานเขางู จังหวัดราชบุรี เป็นหนึ่งในถ้ำโบราณที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี
ถ้ำแห่งนี้ก็อยู่ระหว่าง ถ้ำฤาษีกับ ถ้ำจีนถ้ำจานนะครับอยู่กลางระหว่างกลาง ถัดไปก็จะเป็น ทางขึ้นของรอยพระพุทธบาทนะครับ ดูครับทางขึ้น น้องลิงก็นอนหลบแดดกันอยู่นะครับ อากาศร้อน ดูทางขึ้นครับ
ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอุทยานหินเขางูจะมาเที่ยวแค่บริเวณสะพาน นักท่องเที่ยวอาจไม่รู้ว่าที่นี่มีอะไรมากมายกว่านั้น อุทยานหินเขางูไม่ได้มีดีแค่สะพาน ภายในบริเวณอุทยานหินเขางูยังมีถ้ำฤาษีเขางู ถ้ำฝาโถ ถ้ำจีนถ้ำจาม นักท่องเที่ยวที่สนใจเกี่ยวกับโบราณคดี แนะนำให้มาเที่ยวชม
นี่เป็นหินที่นักท่องเที่ยววางไว้เป็น ความเชื่อนะครับ ดูวิวมุมสูงนะครับ จาก จุดทางขึ้นของถ้ำฝาโถนะครับ ไปครับไปกันต่อถึงแล้วครับปากถ้ำ
จากตำนานของพระมหาปุณณเถระและพระเจ้าทัพไทยทองเกี่ยวกับการสลักหินเป็นพระพุทธรูปมีเรื่องราวเกี่ยวพันกับถ้ำฝาโถแห่งนี้เกี่ยวกับคำจารึกที่กระเบื้องจานที่ถูกบันทึกไว้โดยบุคคลสำคัญนับเนื่องมาจากสมัยพุทธกาลความเชื่อดั้งเดิมเชื่อว่าถ้ำฝาโถแห่งนี้เดิมชื่อถ้ำฝาไตกระไตกระแปลว่าตะไกหรือกรรไกร หลวงปู่อ่ำธรรมทัตโตอธิบายความในกระเบื้องจานว่าที่เรียกว่าถ้ำฝาไตกระหรือถ้ำตะไกคงตั้งชื่อตามลักษณะของถ้ำโดยกว้างประมาณ2 วาเศษแต่ลึกเข้าไปมากมีลักษณะเหมือนเป็นซองยาวมีลักษณะเหมือนซองเก็บตะไคร้ของคนโบราณแต่ในปัจจุบันนี้เรียกกันว่าถ้ำฝาโถ
นี่เป็น พระนอนปางเฝ้าถ้ำนะครับ เป็นพระนอนเฝ้าถ้ำเป็นน่าจะเป็นปางปรินิพพานนะครับ จากที่เคยศึกษามานะครับ สวยงามมากครับ เข้าไปก็จะเป็นพระประธานนะครับ ข้างหลังจะเป็นถ้ำครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกใน ถัดไปครับจากที่เราสำรวจ ช่วงห้องโถงก่อนครับ มีพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับแต่เศียรไม่มีแล้วครับ นี่เป็นพระนอน สมัยเก่าแก่ มากครับเป็นการแกะสลัก ที่ สวยงามมาก
ความพิเศษของพระพุทธรูปปางนอนเฝ้าถ้ำหลวงปู่อ่ำบอกว่าถ้าลองพิจารณาในรายละเอียดให้ดีทางด้านผนังถ้ำด้านตรงข้ามยังมีการสลักและใช้ปูนขาวทำรูปกษัตริย์และบางกษัตริย์ถือดอกบัวและพวงมาลัยยกชูขึ้นแสดงว่าบูชาพระนั่นหมายความว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นปางเสด็จดับขันธปรินิพพาน
เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปชมส่วนข้างในของถ้ำนะครับ อยู่ทางหลังขององค์พระประธานนะครับ ไปชมเลยครับ มันจะมีสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับอยู่ในนี้ เป็น ตกใจค้างคาวครับค้างคาวบินสวนออกมา เป็นถ้ำไม่กว้างนะครับ จะสิ้นสุดประมาณนี้ครับ หมดแล้วครับ นี่เป็นช่องทางที่เราเข้ามานะครับมีจาน มี คล้ายๆมีคนมา ไหว้ขอพรนะครับ ทุกคนเดินไปชมอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ มีร่องรอยของคนมา กราบไหว้ขอพรนะครับ ฝั่งนี้จะไม่กว้างนะครับ จะสิ้นสุดอยู่ประมาณนี้ครับ ดูครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินกลับออกไปครับ
มีตำนานเกี่ยวพัน เกี่ยวกับเมืองลับแลนะครับที่เขางูแห่งนี้ มีเรื่องเล่าว่าถ้ำแห่งนี้สามารถทะลุไปยังเมืองอื่นได้ ซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่ในเมืองแห่งนั้นจริงแต่ไม่มีผู้ใดสามารถมองเห็นผู้คนเหล่านี้ได้ บางครั้งก็ได้ยินเสียงปี่พาทย์ดังออกมาจากถ้ำสมัยก่อน ชาวบ้านจะเลี้ยงพระก็ไปอธิษฐานขอยืมถ้วยชามจากชาวเมืองลับแล และมักจะได้ถ้วยชามจัดวางไว้ให้ตามคำขอ แต่ก็มีบางคนที่ยืมถ้วยชามแล้วไม่ยอมนำไปคืนทำให้เมืองลับแลไม่ให้ยืมจานชามอีกต่อไป และยังมีเรื่องเล่าว่าปัจจุบันปากถ้ำที่เป็นประตูเข้าสู่เมืองลับแลได้ถูกปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้ Idinsoi6 พาทุกคนมา ที่อุทยานหินเขางูจังหวัดราชบุรีนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้มาพาทุกคนมาชมความสวยงามของ อุทยานหินเขางูนะครับ วันนี้ จะพาทุกคนมาชม ความลับที่ซ่อนอยู่ ภายในอุทยานหินเขางูครับ เป็นอะไรเดี๋ยวพาทุกคนเดินขึ้นไปดูครับ ไปกันเลยครับ เราเดินขึ้นมาสักพักก็จะมี ศาลาให้นั่งพักนะครับ พอได้แก้เหนื่อย ดูวิวรอบๆของอุทยานหินเขางูนะครับ จากศาลาที่นั่งพักศาลาแรกครับ ของถ้ำจีนถ้ำจามครับ พักเหนื่อยกันสักครู่เลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินขึ้นไปกันต่อเลยครับ ผมก็ไม่เคยมานะครับมา อุทยานหินเขางูผมก็มาหลายครั้งแล้ว แต่ยังไม่เคยเดินขึ้นมาเที่ยวบน ถ้ำแห่งนี้เลยครับถ้ำนี้คือถ้ำ จีนถ้ำจามนะครับถ้ำจีนถ้ำจาม บรรยากาศวิวที่ระหว่างที่เราเดินขึ้นมานะครับ เป็นภูเขาหิน ที่ผ่านการระเบิดหินมาแล้วนะครับ เป็นความสวยงามอีกแบบ
สำหรับสัมปทานระเบิดหินยุติเมื่อปี 2528 นะครับ
มองเห็นแล้วนะครับถ้ำ อันนี้เป็นถ้ำแรกนะครับ ก็ขึ้นมาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับทุกคนน่าจะขึ้นไหวนะครับ ใครที่จะมาเที่ยวชม อุทยานหินเขางู ก็แนะนำให้ ลองเดินขึ้นมาเที่ยวชมถ้ำกันนะครับ ผมก็เดินมาตอนช่วงบ่ายเลยนะครับเนี่ย ดูครับ อากาศค่อนข้างร้อนครับ วันนี้ใส่เสื้อสงกรานต์นะครับ แต่ยังไม่ได้ไปเล่นครับ มาปีนถ้ำ พาทุกคนชมถ้ำครับ ทางขึ้นมานะครับ และก็วิวของ อุทยานหินเขางูนะครับ ดูความสวยงามจาก มุมสูงนะครับ ตอนนี้ผมก็ เดินขึ้นมาถึงถ้ำแรกนะครับ ไม่ทราบว่าชื่อถ้ำอะไรครับแต่ ข้างล่างเขียนว่าถ้ำจีนถ้ำจาน นี่เป็นทางขึ้นอีกถ้ำนะครับ สังเกตเสียงหายใจนะครับผมก็ค่อนข้างหอบอยู่ครับ แต่ยังพอได้ ภายในถ้ำจะมีพระพุทธรูปให้เรากราบไหว้ขอพรนะครับ แล้วก็มีเศษซากของพระพุทธรูปเก่า ผุพังกองอยู่นะครับ ข้างบนก็จะเป็น รูปแกะสลักนะครับ แกะสลักหิน ตรงถ้ำนี้ผมที่มองเห็นก็มีสององค์นะครับ ถ้ำก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับถ้ำนี้เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ เดี๋ยวเอาไฟฉายกันครับ ข้างบนจะมีปล่องถ้ำนะครับ เห็นไหมครับทุกคนนี่ปล่องถ้ำตรงนี้ มีน้องค้างคาวบินอยู่นะครับ ตรงนี้เป็น ช่องที่สามารถเดินขึ้นไปได้นะครับ จะมีน้องค้างคาวบินสวนขึ้นมานะครับ ขออนุญาตนะครับ ดูโพรงถ้ำครับ นี่ปล่องด้านบนนะครับ น้องค้างคาวก็บินกันอยู่นะครับ ขออนุญาตเข้ามารบกวนนะครับ นี่โพรงถ้ำข้างในครับ ก็จะสุดประมาณนี้ครับ
ภายในถ้ำจีนจะมีภาพสลักศิลปะ ทวารวดี อายุราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 14 ปูนปั้นศิลปะอยุธยา อายุราวพุทธศตวรรษที่ 22 ถึง 23 ผนังถ้ำด้านทิศตะวันออกมีภาพสลักนูนต่ำพระพุทธรูปสององค์สมัยทวารวดี โดยองค์ด้านในเป็นภาพพระพุทธรูปประทับนั่งขัดสมาธิราบปางแสดงธรรมเทศนา องค์ด้านนอกเหลือครึ่งองค์ ลักษณะคล้ายกับองค์แรก สันนิษฐานว่าเดิมคงจะสร้างขึ้นในสมัยทวารวดี แต่ต่อมาถูกดัดแปลงโดยพอกทับด้วยปูนปั้นในสมัยอยุธยา นอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนพระพุทธรูปหินทรายแดงสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นจำนวนมาก
เสร็จจากการพาทุกคนชมถ้ำแรกนะครับถ้ำจีนถ้ำจามเดี๋ยวผมจะพาทุกคน เดินขึ้นไปชม ถ้ำที่สองกันเลยนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า ถ้ำไหนถ้ำจีนถ้ำไหนถ้ำจามครับ ก็เดินขึ้นมาไม่ไกลครับ ดูครับ นี่ก็จะเป็นถ้ำที่สองครับเดินขึ้นมาประมาณ30 เมตร นี่เป็นทางเข้าถ้ำนะครับ ดูวิวครับ ดูวิวไกลๆสวยมั้งครับฝั่งนู้น มองลอดจาก ช่องเขาที่ระเบิดไปแล้วครับของอุทยานหินเขางู ข้างล่างนะครับคือ เส้นที่ไป ตรงสะพานนะครับที่พาทุกคนไปตรงสะพาน และเส้นนี้ก็เลี้ยวอ้อมอุทยานหินเขางูนะครับ นี่ครับวิวข้างบนสวยงามมากครับ ทุกคนอาจจะมาชมอุทยานหินเขางูแค่ตรงสะพานนะครับ ผมก็แนะนำนะครับที่ เขางูแห่งนี้มีที่ให้ น่า ค้นหาน่ามาเที่ยวชมอีก หลายที่นะครับ ดูมุมนี้ครับทุกคนอาจจะไม่เคยขึ้นมา ขึ้นมาก็ไม่ยากครับไม่สูงเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนชมทุกถ้ำเลยครับ นี่ครับ ปากถ้ำ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปชมถ้ำที่สองของถ้ำจีนถ้ำจามกันเลยนะครับ นี่เป็นบริเวณปากถ้ำนะครับทางเข้า ก็เป็นลักษณะ นี่ประตูเหล็กสมัยก่อนเนี่ยลิงเยอะนะครับเขางูแห่งนี้นะครับ เขาก็ทำประตูเหล็กเป็น ลักษณะแต่ก่อนน่าจะเป็นกันลิงนะครับทุกวันนี้มัน ก็ไม่ได้ อะไรมากมายแล้วประตูก็พังหมดแล้วครับทุกวันนี้ ลิงก็ไม่ค่อยขึ้นมาครับเพราะนักท่องเที่ยวให้อาหารอยู่ข้างล่าง อ๋อถ้ำนี้มีการแกะสลักสวยงามมากครับ ลวดลายการแกะสลักเห็นไหมครับทุกคน เป็นลวดลายแกะสลักครับแกะสลักหิน แต่มันก็ผุพังตามกาลเวลานะครับ ดูครับ รูปนี้ก็น่าจะเป็น พระพุทธรูปเหมือนลักษณะเหมือนถ้ำฝาโถนะครับ ข้างบนก็จะเป็นลวดลายการแกะสลักครับ เป็นรูปเทวดาลำฟ้อนมีอะไรบ้างหลายอย่างครับ เห็นหรือเปล่าครับทุกคนครับ นี่น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันกับที่ถ้ำฝาโถนะครับเป็น รูปพระนอนเฝ้าถ้ำครับปางนิพพาน ดูครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปชมข้างในนะครับ นี่ครับ อ๋อ ฝั่งนี้ก็มีร่องรอยการแกะสลักนะครับเป็นรูปพระพุทธเจ้านะครับ แต่มันก็ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ นี่ครับมีร่องรอย นี่ครับ นี่ครับ มีร่องรอยการ แบบการแกะสลักครับแต่ ก็ผุพังไปเยอะพอสมควรครับ นี่ครับ นี่เป็นถ้ำที่สองของถ้ำจีนถ้ำจามนะครับ เดินเข้าไปข้างในครับจะเป็นโพรงถ้ำ ตรงนี้น่าจะลึกครับลึกพอสมควร นี่ครับเป็นร่องลึกครับลงไปไม่ได้ สวยมากครับนี่ครับ เป็นโพรงลึกลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ค้างคาวอาศัยอยู่ครับในโพรงถ้ำ นี่เป็นช่อง ปล่องถ้ำนะครับ ลม ระบายอากาศได้ดีครับตรงนี้ แต่ถ้ำไม่กว้างนะครับถ้ำนี้แต่เป็นโพรงที่ ไม่สามารถจะไปดูได้นะครับมันลึก
ถ้ำจามตั้งอยู่บริเวณเขางูตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเป็นถ้ำที่อยู่ด้านในสุดบนเขาลูกเดียวกันกับถ้ำจีนภายในด้านขวาของถ้ำพบภาพพระพุทธรูปแสดงปางต่างๆและภาพต้นไม้สันนิษฐานว่าเป็นภาพพุทธประวัติตอนยมกะปาฏิหาริย์ที่เมืองสาวัตถีโดยพุทธองค์ทรงปรากฏพระองค์ในปางต่างๆด้านซ้ายของถ้ำยังพบพระพุทธรูปสลักนูนต่ำปางมหาปรินิพพานใต้ต้นสาละมีลักษณะใกล้เคียงกับที่ถ้ำฝาโถพระพุทธรูปองค์นี้จึงน่าจะเป็นภาพพุทธประวัติตอนเดียวกันและอยู่สมัยเดียวกันซึ่งก็คือช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 และ 14
พาทุกคนมาที่ถ้ำฤาษีเขางูนะครับ เป็นอีกถ้ำแห่งหนึ่งครับที่อยู่ภายในอุทยานหินเขางูนะครับ พาทุกคนมา เที่ยวชมภายในถ้ำนะครับ ว่ามีสภาพเป็นอย่างไร มาชมกันเลยครับ
ภายในถ้ำพบพระพุทธรูปจำหลักหรือพระพุทธรูปที่สลักบนฝาผนังถ้ำสององค์ องค์แรกประทับห้อยพระบาท พระหัตถ์ขวาอยู่ในปางแสดงธรรม พระหัตถ์ซ้ายวางในพระไพลา ลักษณะท่าที่ประทับมีความใกล้เคียงกับพระประธานอุโบสถวัดพระปฐมเจดีย์ อีกฟากของผนังถ้ำฤาษีนี้ มีพระพุทธรูปยืนปางเสด็จลงจากดาวดึงส์ เป็นศิลปะสมัยทวารวดี นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปปางสมาธิอื่นๆอีกหลายองค์ บริเวณระหว่างพระบาทมีจารึกว่า พระศรีสมาธิคุปตะผู้มีบุญอันประเสริฐหรือการบุญของฤาษีจารึกถ้ำเขางูนี้มีการเสนอความคิดเห็นไว้หลายอย่าง ทั้งด้านอักขระอักษรภาษาคำแปลและความหมายต่างๆมาในปีพ.ศ. 2529 นายชะเอมแก้วคายผู้เชี่ยวชาญภาษาโบราณของกรมศิลปากรได้อ่านและแปลอีกครั้งแต่พบว่าก่อนที่นายชะเอมจะอ่านจารึกนี้ได้มีคนลักลอบมาแก้ไขจารึกนี้ไปแล้ว
พาทุกคนเดินมาชมพระพุทธฉายที่ อุทยานหินเขางูกันหน่อยนะครับ ตรงนี้จะอยู่ติดกับถ้ำฤาษีเขางูเลยนะครับ ทุกคนสามารถ มาเที่ยวชมกราบไหว้ขอพรได้นะครับ นี่ครับ ก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่ ถ้าใคร มีโอกาส แวะมาทางอุทยานหินเขางูนะครับ ได้แวะมาเที่ยวตรงสะพาน ชมบรรยากาศแล้ว ถ้าหากมีเวลาว่างนะครับ ก็สามารถ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็สามารถแวะขึ้นมาชมได้นะครับ มีถ้ำจีนถ้ำจาม ถ้ำฟ้าโถ และรอยพระพุทธบาท แล้วก็ ข้างหน้า ก็คือถ้ำฤาษีนะครับ แล้วก็พระพุทธฉาย เขางูนะครับ มีเวลาว่างๆก็มา แวะเที่ยวชมกันได้นะครับ ที่จังหวัดราชบุรีครับ จังหวัดราชบุรีมี ที่ท่องเที่ยวเยอะแยะครับ ที่ ทุกคนอาจจะยังไปท่องเที่ยวได้ไม่หมดนะครับ เชิญมาเที่ยวกันได้นะครับ ที่ราชบุรีครับ